สวัสดีครับวันนี้พามาเที่ยวอยุธยานะครับ อาตอนนี้เราอยู่ที่วัดไชยวัฒนารามนะครับเผื่อใครอยากมาเที่ยวก็เอาง่ายๆก็พิมพ์ใน Google Maps ละกันนะครับว่าวัดไชยวัฒนารามก็จะมีที่จอดรถอยู่เนี่ยครับอันนี้คือถนนเส้นทางเข้านะครับแล้วก็มีที่จอดรถ อ่าอยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ คันนะครับแล้วก็ฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็นร้านค้าต่างๆแล้วก็ในซอยด้านในก็จะมีบริการที่จอดรถของชาวบ้านเอกชนนะครับก็อยู่ประประมาณ สามถึงสี่สิบ บาทแต่ถ้าเกิดใครใช้บริการชุดเช่าของเขาเขาก็ไม่คิดค่าจอดรถนะครับก็เช่าชุดแล้วก็มาถ่ายรูปกันเราก็จะเห็นคนที่เขามาเที่ยวถ่ายรูป ด้วยชุดไทยสวยๆนะครับ ก็ข้ามถนนมาแล้วก็มา มาชำระค่าเข้านะครับโดยมีศาลาด้านนู้นนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตั้งโต๊ะเก็บเงินค่าเข้าคนไทยคนละสิบบาทนะครับแล้วก็มีมีห้องน้ำด้านหน้าด้วยนะครับแล้วก็ เห็นเขามีบริการร่มด้วยนะครับร่มสีเขียวๆนะครับก็เนี่ยครับทางเข้าด้านนี้ โดยนะครับเขามีข้อแม้ว่านะครับต้องไม่ ไม่ไม่ไม่ไป รบกวนโบราณสถานไม่ขึ้นไม่ปีนนะครับไม่ขึ้นไปยืนถ่ายรูป บนโบราณสถานนะครับเดินตามแนวทางที่เดินนะครับเห็นไหมฮะบางคนก็เป็นนักท่องเที่ยวก็ถือร่ม แล้วก็บางทีก็ใส่ชุดไทยถือร่มไทย นะครับ สวยๆเดี๋ยวเราให้ดูมุมกว้างแล้วกันนะครับ วัดไชยวัฒนาราม อยุธยา นะครับ ก็ กระแสของละครหนังที่ย้อนยุคนะครับก็ทำให้ คนหันมาเที่ยว สถาน โบราณสถานกันมากขึ้นนะครับ ก็เอาบรรยากาศมาให้ดูเข้ามาก็สวยนะครับ องค์เจดีย์องค์ปรางอะไรต่างๆก็ อลังการ ดูยิ่งใหญ่นะครับให้เห็นว่าในอดีตเนี่ยก็ น่าจะงดงามยิ่งนะครับ แล้วก็เท่าที่สังเกตดูเขาจะมี ตัวอักษรในแผ่นอิฐ บางส่วนนะครับที่เขาบูรณะเขาจะเขียนไว้ นะครับอย่างอย่างเนี้ย บูรณะ กรมศิลป์ใช่ไหมกรมศิลป์ใช่ไหมสองพันห้าร้อยสามสิบห้าแผ่นเนี้ยบูรณะเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าก็จะได้รู้ว่าอันเนี้ยไม่ใช่ของเก่าแต่เป็นของใหม่ที่ที่ เสริม ปรับ บูรณะเข้าไปนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ว่ายิ่งใหญ่อลังการ จะเดินเท่าที่เดินได้นะครับ เพราะว่าแดดร้อนมาก ถ้าจะมาเที่ยวแบบนี้นะครับ ผมแนะนำว่าต้องทากันแดด นะ ต้องทากันแดด แล้วก็ต้องเตรียมร่ม เตรียมหมวก เสื้อแขนยาวนะครับ เตรียมน้ำ ยาดมนะครับ เออ อันนี้ต้องเตรียมมาเลย นะครับ นะ อันนี้เป็นข้อมูล เห็นไหมเขาก็บอกว่าห้ามนั่งห้ามปีนป่ายโบราณสถาน นะครับ พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับ กว้างมากเลย นะครับ บางคนก็แต่งตัวเป็นพี่หมื่น บางคนก็แต่งตัวเป็น เอ่อ แม่ทัพนายทหารนะครับ ให้มีความรู้สึกเข้ากับสถานที่และฮึกเหิม <laughs> นะครับ เออ เห็นไหม เอ่อ ด้านนู้นเราก็ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นโรงแรม แต่ตรงกลางเนี่ย ระหว่างเนี่ยลงไปข้างล่างเนี่ยจะเป็นแม่น้ำ เจ้าพระยานะครับ เพราะฉะนั้นก็จะ จะเป็นแม่น้ำติด ติดกับโบราณสถานแห่งนี้ วัดชัยวัฒนารามนะครับ อ่า บรรยากาศเอามาให้ดูนะ นะ ภาพความสุขของครอบครัวนะครับ แต่ละคนได้ มาเที่ยวกันแล้วก็ได้ใส่ชุดไทยนะครับ ราคาเช่าก็อยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย บาทนะครับ ก็ได้ นุ่งผ้าถุงห่มสบายสวยๆ กับร่ม เอาบรรยากาศโดยรอบมาให้ดูเนาะ ผมก็ไม่ได้มานานแล้วนะ น่าจะ สิบ กว่าปีแล้ว แต่จำได้ว่ามา เมื่อคราวก่อนมันไม่ได้รับการพัฒนาแล้วก็ทำให้เป็น เอ่อ รูปแบบการจัดการที่อย่างลงตัวแบบนี้นะครับ เออ ในด้านข้าง อลังการสวยงาม ก็เป็นโบราณสถานที่อยู่ท่ามกลางชุมชนน่ะนะครับ กลางคืนเขาน่าจะให้ น่า น่าจะให้เที่ยวด้วยนะ เพราะว่าตรงนี้เริ่มเป็นต้นไม้แล้วก็มี ตกแต่งด้วยเพื่อให้เกิด แสงไฟ สวยงามยามค่ำคืนด้วยมั้งเนี่ยเนาะ เออ เห็นไหมฮะ เพราะว่าผมไม่ไม่ไม่เห็นจอนะเนี่ย เพราะว่าแดดมันจ้ามาก จอไม่เห็น ถ้าเกิดภาพไม่ไม่สมบูรณ์ไม่สมส่วนไม่เห็นครบองค์ประกอบของภาพก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอ่อ ด้านนี้ตรงนี้เขาทำเป็นกำแพงผนังกั้นน้ำมั้งเนาะ แต่ก่อนตอนที่เคยมาเที่ยวไม่มีนะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้มีการบูรณะนะครับ มีการบูรณะเป็นขึ้นโครงเหล็ก ขึ้นโครงเหล็ก ตรงนี้เขากั้นไม่ให้เข้านะครับ เห็นไหม เข้าไม่ได้ ขึ้นไปไม่ได้นะครับ ก็ให้ดูให้ถ่ายรูปแค่บริเวณโดยรอบ อันนี้เป็น เป็นความร่วมมือของหลายหน่วยงานด้วยกันนะครับ ที่จะมาบูรณะ โบราณสถานแห่งนี้ เออ โครงการอนุรักษ์วัดชัยวัฒนาราม อ๋อ เขาฟื้นฟูภายหลังอุทกภัยน้ำท่วมครั้งใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ อืม อ๋อ อันนี้คือ คือภาพในอดีตว่าก่อนหน้านี้ วัดชัยวัฒนารามสวยงามแบบไหน อ๋อ เป็นแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ข้างในเป็นแบบนี้ อืม นะครับ ทำให้เรานึกภาพออกว่า ปัจจุบันเป็นแบบนี้ในอดีตเป็นแบบไหนนะครับ เออ เรามาเที่ยว <laughs> เรามาเที่ยวอยุธยาในวันที่เชียงใหม่ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมาก พอเราเห็น เออ ฟ้าใสแบบนี้แล้วเรา โอ้ย สดชื่น อยู่เชียงใหม่ไม่เห็นฟ้าใสๆแบบนี้มานาน คนเชียงใหม่ยังต้องดมฝุ่นอยู่นะครับ ณ เวลานี้ โอเคนะครับ เอาภาพ ภาพบรรยากาศมาฝาก ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ยินดีจ้านะครับ สวัสดีครับ